มันสั่นเนาะไม่แต่สิตกแล้ว สบายดีพ่อแม่พี่น้องหือหือ
มาถ่ายเอาดูนี่
ถ่ายเอาเจ้านะ <laughs> สบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อมื้อนี้ก็มาพบพ่อกับซ่องสาวลิงบ้านพีนคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมาเกลือไก่พาดเห็นหมักกะทันพ่อแม่พี่น้อง เก็บเอาหมักกะทันไปไว้จ้ำแจ่วกินก่อนเนาะ หน้าตาก็ยังบ่ได้สวยยังบ่ได้ล้างมาเกลือไก่ก็เห็น เก็บเอาก่อนจักสิกล้าเข้ากล้องหรือบ่นี่บ่
นี่ด้วย
ย้อนหน้าบ่ได้สวยนี่แหละฮะ
มาทางอย่างค่ะไปเจอ
โอ้ย ขอยก็เก็บก่อน
ขอปลามัน
จะตกหนองเด้อเถ่าเด้อ
ขอดอก
เออ เอาเอา
มามา
อยากถือธงยางอีกเอา จะเอาหมากมันกินเป็นเด้อ
เออเนี่ย
หืม
เอา
ตำกินให้พี่น้องเอ้ยแซ่บได้หมากซ้ำนี้เนาะ
เอา ไปเอาตัวแคบก่อน
โอ้ตำกินตำกินเมนูเฮามื้อนี้เนาะ ตำกับพี่เลอเด้ นี่เนาะพอดีแบบพอดีตำให้พี่น้อง ถ้าหน่วยสุกกว่านี้ก็ มันก็บ่อยากแซ่บปานใดเลยเนาะ เหิมๆนี่แหละ จักสมจักหวานเนาะแต่ละปีมันก็บ่เป็นดอกให้พี่น้องเอ้ยปีนี้มันเป็นเนาะ เสินเก็บเอาหน่วยงามๆมาหน่อยเด้อลูก
บอกว่าเอาโน่นน้ำหนาว
อ้าวเอาแบบได้สะ
เอาเอาแบบนี้
อืม
เดี๋ยวว่ามา ไก่
ไก่ไปสิเลอเบิ่ละไก่เขาไปสิเลอเบิ่ละ นี่เก็บเอานี่ สิไปใช้
เออ ไปบังไก่ได้
บ่อย่าไปเบิ่งมันนะมันแห้งปบนะ
มันได้ไปเลย
มันย่านเฮานี่แหละเฮาก็มาเก็บหมักกะทัน
นี่นี่
นั่นนั่น
อู้ทางมาหดทะลุนะ นี่นี่ พอหลดบัดนี่
เก็บเอาเก็บเอา
หลดบัด
เก็บเอาหน่วยมันงามเด้อ
นี่นี่
มันก็งามได้ค่อยพี่น้องเนาะ
มันก็น้ำได้มันตกบัด
เก็บเอาเก็บเอา
สลันเนาะ
เขาก็โอ้สิตกแล้วเขาก็เลือกกิน นี่เนาะมันหล่นโอ๊ย
ย่านนี้นำ
อย่าลง
ไม่หลง
อืม
นี่นี่
ตำกิน ไปขึ้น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 
ขึ้นมาแหละ
เออ จะได้ละล่มนะ
เป็นนี่
อืม
ต้องไปเอาทั้งรถ
มันเป็นคันแบบนี้เนาะ ทางนี้แห้งดกไหมพี่น้อง ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อ อือ
เพื่อพลาด
เกือบพลาดและขึ้นไปลงไปยัง นี่เนาะ
เออ
อ้าว มันส้มหรือมันหวานกินมึงรู้เสิน
กินบ่
กินปังเจ้านะข่อยนะคือโอ้ข่อยย่านส้ม เป็นอะไรเบิ่งดูสีหน้านะ มันเป็นอะไร บ่แม่นผาดบ่
พลาด
ผาด <laughs> เหม็นความเสินกับบ่จักเนาะ
กินมึงดู
เสื้อตัวเก่าตัวเดิมเฮาอีกแล้วเนาะ ชุบเสื้อแขนยาวใส่แล้วก็มาเนาะอากาศเย็นอีกแล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนประมาณสองสามมื้อเนาะฮ้อนนะ แต่ว่าเย็นอีกแล้วมื้อนี้ก็ลมก็ลมลม เบิ่งเฮาสิมาซีมเบิ่งเพื่อนพี่น้องเชิญว่ามันผาดเนาะ แดดเด้ อืม บ่ได้ผาดปานใดเด้อเชิญ พอดีแซ่บ
กินข้าวนอนมันบุด
อืม
แสบๆบาน
อืม อืม กินเลยแหละ โดกับโปให้กันล่ะ <laughs>
เลยดิ
อืม
โอ้ยคอยกินสลัด จะสลัดดู
อืมมันอะไรมันชุกอีก อ่ะ อืมยังออกหวานๆนิดนึง
เจ็บเลย เดี๋ยวดิ
แซ่บอยู่ได้ไหมพี่น้องแซ่บอยู่
นั่น
อืม
เลยเลยเลย เออ เยอะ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 
<laughs> ลงไปไปเลยน้ำเต็มอยู่
ว่ามันก็แทบ
อืม ว้าวได้หลายเปล่า
นี่เอ้ย
อืมเก็บเก็บ อืมใส่ถุงน่ะ
เออเธอจะ
อาเซินก็เป็นวัดเพื่อนพี่น้องเอ้ย คนขี้ถอยเนาะเป็นแล้วเป็นอีกเมื่อยอ้าวตก ขอโตเก็บบักกะทันก่อนเพื่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาก็สิไปเฮ็ดเมนูบักกะทันนั่นแหละสู่กินเนาะบ่ตำก็จ้ำเจียวพงเฮาคือเก่า อยากเมื่อบ้านเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บเอาอันมื้อเฮาสิเมื่อบ้านมาเก็บเอาเมื่อบ้านเนาะเชิญเนาะ เออมากินชมอยู่บ้าน แม่นแหละ <coughs> อีกสองสามมื้อเฮาจะเมื่อบ้านพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อหาเท่าแหล่เมื่อหาเซาลงก่อนเนาะ ป่าได้หลายอะไร
อันนี้
ค่อยๆขอบใจจ้า
ไม่ถูก
ไปไปเก็บมาทันแล้วแล้วเมื่อเฮา ให้อาเซนลงไปเก็บเนาะก้องอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บเอาเก็บเอา เอากินน้ำอีก อืมแซ่บบ่ อืมเขาหูนี่เขามาเอานะเพื่อนพี่น้องบ้านสลิงเขาก็มักกินสมเนาะอีสมมากระทัน เก็บแล้วขึ้นมาเด้อ เบิ้งสีสลัดนี่เบิ้งเด้อเพื่อนพี่น้องมันสิหล่นอยู่บ่ อ้าวคือเก็บหมากเดียวแล้วขึ้นมา
ขึ้นแล้ว
อ๋อเก็บกับบ่แล้ว เบิ่งเด้อ อืม
พอแล้วพอแล้ว
ว้าว ปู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  <laughs> ขอตัวเก็บก่อนบัดนี้
เอานี่
ว้าเต็มถุงบักใหญ่ๆพ่อพี่น้อง <laughs> แบกอีก <laughs> หนักบ่ โอ้ย กินจนจุดจุดพูละนี่เนาะบักหลายๆหนึ่ง น้องเก่าน้องเคยเฮา น้องกูเลิมเนาะ น้องเอ้ยย่างตามทางย่างตามทาง เอ้ยเอายังไงนะ ครับ ปะ เห็ดเป็นเมื่อยอีกอย่างก็ได้ หืม มักพร หืนผู้ให้กันนี่ได้ไหมพี่น้องอ่ะ ลิ้นนำกันเล่นแล้วแล้วก็ให้กัน พี่พี่พี่ มาถึงถึง อืมแล้วก็ออกนี่เลยไม่ต้องลงไปนะ
ฟังกันหน่อย
เมื่อยปะ นั่งพักก่อนอาเซนเมื่อย ก็แต่อาเซนเป็นวัดสลิงก็เป็นวัดเนาะดังแดงอยู่
อืม
อย่างเมื่อไรสิไปอัน เอาเครื่องเมื่อยควายเลยเปาหนึ่งเนาะ ล้มล้มพ่อแม่พี่น้อง
เริ่มลมไหมพี่น้อง
<laughs> เอาสบายดีได้ไหม เร็วๆตอนพออัดคลิปคือสบายดีจ้ะ ตอนเจ้าอัดคลิปสบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าผู้เดียวเนาะ
นั่น
หืม
คือโบไปไล่ไก่ล่ะ
ไก่ไก่เยอะ
แม่มันมาแล้วมันมาแล้ว
แซ่บไอ้พ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ <laughs> แต่ว่าแล่น กินมาปะกินมาโดด
อืม
ไปจนปะ
มันเดี๋ยวเพิ่มเดี๋ยวเพิ่มบอกฟังกันมันเย็นนี่
เอาฟังก่อนมันเย็นมันหนาวตื้อ
มาได้แล้ว
สิไปเอาเพื่อนให้ควายแล้ว
คืนพี่เด้อ
ประมาณนั้น ทำก็จะแซ่บอยู่บ้านเนาะมันหวาน
เอ้ย
ออกแบบหวาน
เกิดประมันในเบอร์พี่
คักบ่เรื่องพ่อพี่น้องมันบ่มีนอนเนาะ เอ๊ะบอกแต่ว่าบ่มีนอนเบิ่งก่อน
ไปเลย
ยัก <laughs> บอกแต่ว่าบ่มีนอนเนาะมันแต่กินเนาะ กันหน่วยใดก็บ่มีนอนพ่อพี่น้อง ไปเจ้าหน่อยเมื่อพ่อกันอยู่เพื่อนพุ่นแหละพ่อพี่น้อง อยากสิตำจักสิจำเจียวพงเนาะมื้อนี้ อยากกินเมี่ยงกะ มันบ่มีหมูกินพ่อพี่น้อง เก็บหมักตัวแห่ไว้แต่วานนี้เนาะ วานนี้ก็ ทำอิฐนะซาลิงว่าสิเก็บถั่วแห้น่ะตำลงไปสู่กันกินอยู่วัดเนาะเฮ็ดเวียกแต่ว่า
อ๋อ
กลายเป็นว่าเบาเน็กกับแม่เฒ่าเป็นคนลงเนาะตอนเช้าส่วนตอนแลงซาลิงเป็นคนลงเนาะไปถูวัดเนาะ มื้อนี้ก็เขาก็ประกาศให้ลงอยู่เนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้ลงหรือบ่เนาะก็เบิ่งสถานการณ์ก่อนเพื่อนพี่น้อง
คืออ่านบอก
เพราะว่ามื้อนี้ก็ เวียกหนักก็คือสิบ่หลายเนาะเพราะว่าวานนี้หนัก แล้วเนาะ มื้อนี้ก็ได้ลงมาทำความสะอาดวัดอีกแล้วเพื่อนพี่น้องเอ้ยมาแต่เก็บกระทันเกลือไก่กับอาเซินเนาะ ลงมาหอดวัดแล้วเพื่อนพี่น้อง มื้อนี้ก็ลงมาอนามัยวัดพ่อแม่พี่น้อง หึ <laughs> โถ วัดกะเก่าแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยผุพังเบิดเลยเนาะ เพราะว่า อยู่อยู่แจนั่นนั่นไม้หักลงมาแล้วเนาะ กะ อยู่ส่วนนี้แน่อยู่ส่วนนี้แน่เนาะ มันหักมันเพไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยวัดบ้านเฮากะเก่าแห้งเลยเนาะ ปวกกินมาแล้วปวกจับมาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จักมื้อใดจะหักลงมาเนาะ ไม้อยู่เทิงน่ะก็หักหมดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอากันจะปัดจะกวาดซอยกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นมือที่ สองแล้วเนาะลงมาเฮ็ดนี่ มือที่สอง หรือมือที่สามวะ เอ่อมือที่ สองเนาะมือที่หนึ่งก็ยังบ่ได้อนามัย ผู้หญิงอันกวาดทางลุ่มผู้ชายกวาดทางเทิงเนาะเพราะว่าผู้หญิงบ่ถึงพ่อแม่พี่น้อง ไปละ อนามัยช่วยช่วยกันให้พี่น้อง อย่าพอเพิ่นเฒ่าแล้วเนาะแบบว่าเพิ่นก็บ่ทั่วบ่ถึงให้พี่น้อง บ่สำเร็จคักปานใดพ่อพี่น้องยังน้อยหนึ่งเนาะเฮาก็จะขึ้นไปเฮ็ดกินลงเพลก่อนพ่อพี่น้องฮะ ขอโตขึ้นก่อนพ่อพี่น้องเอ้ยเฮาก็เฮ็ดได้หลายเติบแล้วเนาะอันสาธุบุญเอาบุญนำกันเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย เฮาก็ขึ้นไปอัน เอาเครื่องลงมาจังหันแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่นี่ตัดลงเบิดต้นไม้ต้นตอกนี่นะพ่อพี่น้องทำความสะอาดแน่เนาะ เพราะว่ากกไม้หลายหลาย อ้าวสำหรับคลิปนี้ก็จะจบสำนี้เด้อเพื่อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลิงบ้านพินเฮ็ดคลิปต่อๆไปอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย